แต่ว่าเขาจะล้อใช่ไหมจมูกบาน <laughs> ก็เก่งแล้วแหละ ตอนนี้เราสโลไว้อยู่ไง <laughs> สโลกล้องไว้อยู่
ถ้าหนูเรียนถึงป.6 อะยังไงหนูก็จะเรียนป.6 ไม่จบอะไรประมาณนั้น
ใครชื่ออะไร
ชื่อจันนวล
ใครชื่ออะไรวะ <laughs> น้องจันดู โอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้ โอ้โห น้ำตื้นมากเลยน้องเหมย <laughs> นี่น้ำขึ้นสูงมากเลยเพราะว่าฝนตก ช่วงฤดูฝนก็แบบนี้เลยเนาะ สบาย ตอนนี้จะมาอ่อยข้าวหมูนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวนะเขาเตรียมไว้แถวนี้ ข้าวอะไร แก็บ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่างนะคะ ปกติก็คุณพ่อ จะมาอ่อย แล้วก็คุณแม่จะมาอ่อย ไม่ใช่ก็ คุณน้องโบฟองจะมาอ่อยข้าวหมูนะคะ แต่วันนี้พิเศษหน่อยนึง ฝนจะตก <laughs> เกี่ยวอะไร โอเค มาอ่อยข้าวหมูกันค่ะ โอ้โห พ่อเลี้ยงทำอะไรจ๊ะ คุณทำอะไร นี่เราก็จะต้มข้าวหมูไว้แบบนี้เลย อันนี้คืออะไร เป็นนั่นนะ เป็นผักทั่วไปเนี่ยแหละ ผักในสวนเราเนี่ย เป็นมันอะ ต้นมันอะ ใส่ จะเลี้ยงแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็น แกบ เก๋แกบอ่อน ได้หมด โอ้โห ช่วงบรรยากาศมันแบบว่า ฝนตกตลอดทั้งวันเลยอะช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ไปไหนเลย ลุยที่ไหนก็คือฝนตกอะเนาะ ก็ต้องอยู่บ้านนะพี่ๆ ไก่ก็เยอะมาก ไก่ที่บ้าน ไม่ได้ไว้ที่บ้านแล้วนะคะ นี่มาไว้ที่สวนนี่ <laughs> ไปดูซิน้องเหมย พาพี่ๆไปดูซิไก่ชนคุณพ่อยังอยู่นะไก่ที่เป็นเจ้าบ่าวของเราก็ยังอยู่อยู่นะคะ แต่ว่าไม่จำไม่ได้ละจำเจ้าบ่าวตัวเองไม่ได้แล้วตัวไหนไม่รู้ อันนี้ก็คือ นี่ไก่ทั้งหมดเลย ดูแบบว่าเยอะมากเลยนะ ใช่ไหม ไม่เห็นหรอ
เอาหายกันหมด
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยเขาหลบอันต้นไม้นั่นอยู่ เนี่ยในนี้ก็มี ในนี้ก็มี ดูดิ หันกล้องไวมากเลยตาลาย ในนี้ก็ปล่อยนี่เป็นไก่ชน
อ๋อคิดว่าเจ้าบ่าวเพื่อของ
ไม่รู้ว่าตัวไหนเจ้าบ่าวอ่ะก็ปล่อยให้มันแบบ ตายเองเลยไม่เขาไม่เอามาขายไม่เอาอะไรทั้งนั้นนะเก็บไว้อยู่แต่ตอนนี้ เราจำไม่ได้ว่าตัวไหนนะคะนี่ค่ะหน้าตาข้าวหมูของเราจะเป็นแบบนี้ <coughs> ฮัลโหลเป็นหวัด อุ้ยดูสิหมูตัว อยากกินมากแล้วเอ้ย เอา <laughs> หัวโอเค เหลือข้าวหมดเลยจ้า ก็แบบ นั่นแหละ เริ่มหมดเลยก็ฮะจะไปไหนจันนวล จะไปไหนคะ
ไปหาเพื่อน
อ๋อจะไปหาเพื่อนอุ้ยดูสิการแต่งตัวแบบ <coughs> กลับมานี่คือเข้าโรงเรียนแล้วเหรอ อุ้ยเดี๋ยวพี่ไปล้างมือแป๊บนึงมาคุยกัน <laughs> คุยกับสาวไทย มานี่มา ไม่ได้เจอกันนานเลย กลับมาเข้าโรงเรียนละ เดี๋ยวภารกิจของเรา น้องเหมย ไม่ใช่หมดสิ้น จะให้น้องเหมยขุดสวน ขุดสวน วันนี้ ตามติดชีวิตสองสาวไงทำอะไรแต่ละวัน แต่ว่าวันนี้ก็เราทำงานไงเนาะ แล้วก็อยากให้ พี่ๆดูว่าน้องเหมยทำงาน <laughs> สวัสดีอย่างเป็นทางการ
สวัสดีค่ะ
ใครชื่ออะไร
ชื่อจันนวล
ใครชื่ออะไรวะ <laughs> น้องจันดวนโอ้โหไม่ต้องเขิน ดูหน้าตาแบบนี้เป็นใครเอ่ย เหมือนใคร น้องเหมยเหมือนใครเนี่ย
เหมือนพี่ฟองไง
ไม่ใช่หรอกคนละแนวกัน <laughs> คนนี้ออกจากดอยคนนี้ออกจากในเมือง <laughs> โอเคอันนี้น้องจันนวลนะคะน้องสาวของใครเอ่ย น้องสาวของใคร
พี่คำแปงค่ะ
พี่คำแปง พี่คำแปงนี่ก็คือตะกล้องเก่าของเรานะคะตะกล้องของเรานั่นเองนะคะแต่ตอนนี้เขาก็ไปทำงานแล้วเนาะน้องคำแปงนั่นเองใครจำได้บ้างเอ่ยหน้าตาเหมือนกันไหมดูดีๆหน้าตาเหมือนกันไหมเหมือนมากอ่ะคือจากรอยยิ้มเหมือนมากอ่ะ คือคิดไหมว่าตัวเองเหมือนพี่คำแปงมาก
คิดค่ะ
นะแต่ว่าเขาจะล้อใช่ไหมจมูกบาน <laughs> จมูกบานกว่าพี่คำแปงเขาบอกแบบนี้ พี่คำแปงอาจจะล้อน้องว่า หน้าตาก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าจมูกบานไปนิดนึงอะไรเงี้ยพูดกับน้องอะนะก็หยอกหยอกกันเล่นอันนี้คือไปเรียนมาเหรอ
ค่ะ
ตอนนี้จะไปที่ไหนนะ
ไปบ้านเพื่อนค่ะ
จะไปบ้านเพื่อนแต่นี่ชุดโรงเรียนพม่าอันนี้ทำไมอะแบบไม่ได้เรียน ทางไทยแล้วเหรอกลับมาเรียนพม่าแล้วเหรอ
ค่ะ
เพราะอะไรอะ
เพราะว่าที่ไทยเขาคือแบบว่า คือเขาบอกว่าอืม ตอนนั้นหนูยังอยู่ป.4 อยู่ แล้วครูเขาบอกว่าถ้าหนูไม่ไปทำบัตรประชาชนอ่ะ ถ้าหนูเรียนถึงป.6 อ่ะ ยังไงหนูก็จะเรียนป.6 ไม่จบอะไรประมาณนั้น
อ๋อเพราะเราไม่มีบัตรประชาชนใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ คือน้องเองอ่ะเป็นมีพ่อแม่เป็นไทยใหญ่แล้วก็อยู่ที่บ้านนี้เองเนาะอันนี้คือไปอยู่กับ
กับพี่สาวคนโต
อ๋อไปอยู่กับพี่สาวแล้วก็ไปเรียน ไทยทางไทยแต่ว่าพอแบบตอนนี้ขึ้นถึงมอะไรแล้วนะ
ค่ะ ป.5 ค่ะ
ปอ๋อปห้าแล้วเขาก็บอกว่าถ้าหนูไม่มีบัตรประชาชนอ่ะหนูก็จะเรียนไม่จบ
ใช่
เรียนไปก็เท่านั้นแบบเนี้ยเหรอ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างคือน้องกลับมาก็คือ ดีเนาะเพราะว่าที่บ้านไม่มีใครอยู่เลยคุณพ่อคุณแม่อยู่เองแล้วน้องคำแปงก็ไปทำงานด้วยแล้วน้องก็มา อยู่กับเป็นเพื่อนคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
แต่ว่าเสียดายมากเลยนะคือแบบว่าเรียนถึงมใช่ไหมม
ป
ปอปก่อนแล้วก็ม ตั้งตอนนี้ปสี่
ป.5
ปห้าปห้าแล้ว แต่ไม่ได้เรียนต่อแล้วเสียดายไหม
เสียดายค่ะ
อยากเรียนต่อไหม
อยากเรียนต่อค่ะ
ถ้ามีโอกาสอยากเรียนต่อไหม
อยากค่ะ
สงสารจังเลย คือตอนนี้ก็ <coughs> มันตัดสินใจยากเนาะเขาก็เราก็ไม่ใช่คนไทยด้วยไงแล้วก็อีกอย่างก็ มันก็ไม่จบเนาะเรียนไปก็ไม่จบแบบเนี้ยน้องก็ไม่รู้นะมันมีแบบนี้ด้วยเหรอน้องเหมย ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเราคิดว่าแบบ เราก็สามารถไปเรียนปกติได้แบบเนี้ยเนาะเพราะว่ายิ่งน้องก็เด็กๆด้วยอ่ะ มันก็สามารถไปเรียนปกติได้แล้วก็เรียนแบบจบได้แบบเนี้ยแต่ว่าอันนี้คือ ถ้าแบบไม่มีบัตรประชาชนของทางนู้นก็ไม่จบแบบนี้ก็ <laughs> เสียเวลาไปกี่ปีแล้ววะ
5 ปี
5 ปีไปเรียน5 ปีเนาะ ไปตั้งแต่เด็กแล้วอะ พูดภาษาไทยใหญ่เป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ ลืมแล้ว
ลืมแล้วโอ้ไปตั้งแต่เด็กอะเนาะ ชุดเนี่ยแตกต่างจากอันที่ไทยไหม
แตกต่างค่ะ อยู่ที่ไทยเขาจะเป็นกระโปรง
ชุดที่ กระโปรงแต่อันนี้เป็นผ้าสิ้นแต่ว่าใส่
ค่ะ
ง่ายไหมลำบากไหม
ลำบากนิดนึงค่ะ
<laughs> โอเคก็อันนี้คือมาเรียนที่พม่าเนี่ย อันรู้สึกยังไงอะไปเรียนวันแรกๆอะ
ก็รู้สึก ตื่นเต้นอะไรประมาณนั้นเขินด้วย
เขินด้วยแต่ตอนนี้ขึ้นตาลอะไรแล้ว
<laughs> ตาหนึ่งครับ เพราะว่า คือยังไม่รู้ภาษาพม่าก็เลยอยู่ตาหนึ่ง
อ๋อจริงๆคือเรียนแบบ สายกว่าเพื่อนเนาะ
ค่ะ
จริงๆอะตัวเท่านี้ น่าจะเข้าตานสามตานสี่แล้วเนาะน้องเหมยเนาะน่าจะเข้าตานสามเพื่อนน้องน้องวันหอมอันเป็นเพื่อนไหม <coughs> น้องวันหอมอ่ะเป็นเพื่อนกันใช่ไหมเขาขึ้นตาอะไรตอนเนี้ย
ค่ะ ตานสี่
ตาสี่อ่ะถ้าเรียนที่นี่ก็ได้ขึ้นตาสี่แล้วแต่ว่าน้องไปเสียเวลาที่ไปเรียนทางไทยแล้วก็กลับมาเรียนที่พม่าก็เลยสายกว่าเพื่อนนะ
ค่ะ แล้วก็ไม่รู้ภาษาพม่าด้วย
อ่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงความรู้สึกยังไงมาได้มาขึ้นกับเด็กๆอย่างเนี้ย
ก็เขินเพราะว่าตัวสูงกว่าน้องประมาณนั้น
อ่ะ ก็โอเคอยู่เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นไปโรงเรียนได้กี่วันละ
ได้ประมาณ หลายวันแล้วค่ะ
ได้อะไรติดตัวความรู้
มันได้
ข้าวสารอะไรแล้ว
ประมาณ ก็สอนก็หนูไม่รู้เรื่องคนเดียว
อ้าว ไปโรงเรียนทำไมเนี่ย <laughs> ไม่รู้เรื่อง อ้าวเขาให้เขียนก็เขียนตามเขาสอนก็พูด พูดตามแล้วก็อ่านตามแบบนี้เองเหรอ
ค่ะ ที่นี่ตรงเรียนหนูก็ได้อยู่ค่ะ
อ๋อติดนี่ตรงเล1 2 3เนาะแล้วก็กากี้คาคุยล่ะ
ก็ได้อยู่ค่ะ
อักขระของภาษาพม่า แต่ว่าอันภาษาไทยนี่รู้หมดเลยใช่ไหม
รู้หมดค่ะ
เก่งใช่ไหม ขึ้นมหา
ก็เก่ง
<laughs> ลัยได้แล้วใช่ไหม
อยู่
<laughs> อ๋อไม่เก่งแต่ว่ากอไก่ขอไข่รู้หมด
รู้ค่ะ
แต่เสียดาย ถ้ามีโอกาสก็อยากไปเรียนเนาะแต่ก็
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้แต่ มันเป็นกำลังใจได้ให้ได้ยังไงเนี่ย <laughs> จะเป็นกำลังใจให้ยังไงเนี่ย ก็เป็นกำลังใจให้เรียนเก่งๆภาษาพม่าเนี่ยแล้วก็สามารถแบบจบได้มีงานได้แต่
ค่ะ ค่ะ
เนาะก็
<laughs>
ก็ต้องเรียนภาษาพม่าเนาะกลับไปไม่ได้แล้วเนาะ
ไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่กลับแล้วเนาะ
ไม่กลับแล้วค่ะ
จะเป็นสาวพม่าแล้วใช่ไหม
ค่ะ
จะไปทำงานแบบพี่คำแปงใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะ เสียดายจังเลยถ้าจบทางนู้นเนาะมันก็มีงานมีการอะไรทำแบบเยอะแยะมากมายอ่ะแต่ทางนี้ก็ จบมาก็มีเหยื่อแหละเป็นไงบรรยากาศสวยไหม
ด้วย
<laughs> สวยสวยฝนจะตกแล้วเนี่ยตอนนี้สาวๆก็คุยกัน เรียบร้อยเดี๋ยวจะให้น้องเหมยทำงานข้างหลังก่อนนะคะ <laughs> น้องจำนวนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกล้องก่อนนะแล้วคนนี้ก็คือเป็นสาวไทยแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นสาวพม่าแล้วนะคะจะเป็นสาวพม่าเต็มตัวแล้ว <laughs> สาวพม่าไม่ใช่สาวไทยใหญ่จากไทยกลายเป็นไทยใหญ่โอเค
ค่ะ
<laughs> ไทยขืนไทยขืนโอเคอ่ะไปไปไปเดี๋ยวจะไปกับเพื่อนเดี๋ยวอันนั่นจะไปหาเพื่อนจะไม่ทันละฝนจะตกละโอเค น้องเหมยจัดการอันนี้จะปลูกผักนะครับนี่ผักเขียวเลยเพราะว่าช่วงหน้าฝนเนาะ คุณแม่ก็กลับมาแล้วแต่ว่าจะปลูกผักไงเนาะ อันนี้ผักเขียวมากเลยพี่ๆดูสิอันนี้ผักอะไรเนี่ยผักกาดเหรอไม่ใช่ผักกาดปีกระหล่ำปี กระหล่ำปีปลูกกระหล่ำปีนะคะโอ้ผักเขียวเลยเนาะช่วงหน้าฝนเนี่ยดีมากเลยฝนก็จะตกแล้วต้องขุดไวๆน้องเหมย ออกแรงนะคะออกกำลังกายแล้วอันตอนเย็นนะคะ อันนี้มีผักทุกชนิดเลยนะ ผักกาด อันนั้นคืออาหารหมูเพราะว่าเป็นมัน
ก็เชือกมาละตั้งเจ้าเลย
ช่วยคุณป้า คุณป้าไม่ใช่สิ อีนาย จะเรียกว่าอีนายเพราะว่า แม่ของน้องเหมยอ่ะ เป็นหลานของคุณพ่อ แม่ของแม่น้องเหมยอ่ะ เป็นพี่ของพ่อ คุณป้านั่นเอง
แม่เท่าอย่างเงี้ยนะ แม่ของแม่น้องเมย์
น้าไงก็จะเรียกว่า
ใช่ใช่
น้าไปเองเป็นน้า อุ้ยทำไมทำแบบนั้นน่ะ
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ได้เรื่องนะน้องเหมย
ไม่จริงๆอะต้องให้พี่พองทำเลย
ช่วยได้ไหม โอ้โห จะมาช่วยแต่ว่าดูสิ ออกแรง
ถูกแล้วนี่
กะว่าจะโชว์ความเก่งให้ดูซะหน่อย แต่ก็เก่งแหละ ตอนนี้เราสโลไว้อยู่ไง
ทำแค่นี้ก็
<laughs> สโลกล้องไว้อยู่ อันนี้ไม่สโลละ
เขาไม่
ช่วยกันเพราะว่าฝนจะตกนะคะ แม่ไปเอาผักมาละเอาอัน ต้นกระหล่ำปีมาก็เลยจะช่วยกันนะคะ หายแห้งๆแห้งๆแรงๆ กกกกกกนี่นั่นแหละไหนมาจริงๆมาจะโชว์ให้เด็กมันดู <laughs>
เหมือนกันอยู่เนี่ย
เคยทำแหละแต่ว่านางก็จะทำแบบนี้นะพี่ๆน้องเหมยมันจะทำแบบนี้แหละแต่ว่ามันก็ไม่เสร็จหรอกทั้งวันอะ
ใช่ แล้วก็ทำเราก็
<laughs>
จริงๆทำประมาณ2 วัน
แต่ว่าท่ามันไม่ได้อ่ะเธอ
ทำไมอะ
ท่าไหมทำต่อ
ไม่จริงๆมันมีวิธีของมันแต่ว่า เราชินแบบนี้
เราชินแบบนี้ชินแบบไม่เหมือนกันนะคะนี่สไตล์การขุดสวนของน้องเหมยนะคะดูไป โอ้โห หมดเกลี้ยงเลยนะ หมูอุดอุด <laughs> กินหมดเลยเพราะฝีมือแน่เลยอะ่ะคือ วันนี้นะคะก็ตามติดชีวิต สองสาวเป็นยังไงบ้างสองสาวสไตล์การขุดสวนไม่เหมือนกัน <laughs> ก็ เนาะเข้าสวนกับน้องฟองกับน้องเหมยนะคะก็จะประมาณนี้นะคะมาอ่อยหมูด้วย น้องฟองเลื่อนไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งที่แบบว่า น้องฟองทำงานอะไรแบบทำ YouTube อย่างเดียวจะพอหรออะไรเงี้ยเนาะ <laughs> คือทำ YouTube อย่างเดียวไม่พอหรอกค่ะแต่ว่าน้องอ่ะก็ขายของ เช่นขายของออนไลน์อ่ะ ของทั่วไปเนี่ยแหละสั่งจากไทยมาแล้วก็มาลงเชียงตุงแล้วก็ขายเช่นแบบ เครื่องสำอางอะไรอย่างงี้เนาะ สบู่ล้างหน้าหรือว่าเกี่ยวกับความสวยความงามนี่แหละนะคะก็ขายของด้วยนะคะ ขายของตามด้วยทำ YouTube ด้วยนะคะ <laughs> ก็มีพี่ๆสงสัยว่าน้องฟองทำอะไรเนาะก็ขายของด้วยนะคะวันนี้ก็ตามติดชีวิตสองสาวก็คือประมาณนี้นะคะสำหรับ EP นี้ก็จะขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วนะคะเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องด้วยนะ <laughs> บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ